สวัสดีครับ วันนี้ผมนายธนพลผาย้อยเลขที่ 37 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/6 วันนี้ผมจะมา นำเสนอเรื่องประวัติบุคคลสำคัญของวงการนาฏศิลป์และละครไทยกันครับ มาดูกันว่าประวัติของท่านจะน่าสนใจและน่าฟังขนาดไหน มาเริ่มกันที่สไลด์แรกเลยนะครับ สไลด์แรกเนี่ยก็จะเป็นประวัติของนายหยาดช้างทองนะครับ นายหยาดช้างทองเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2462 ที่บ้านริมคลองประปา จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนายยอดและนางถนอมช้างทอง สมรสกับนางสาวผิวทองอยู่ เมื่อปีพ.ศ. 2490 และท่านยังได้กำเนิดบุตรสองคนด้วยกันก็คือ นางพะเยาผูกบุญมี และนายยงยุทธช้างทอง ท่านเนี่ยจบการศึกษาแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เท่านั้น จากโรงเรียนวัดราชดาธิษฐาน แต่ด้วยความรัก ในศิลปะการแสดงของท่าน ท่านจึงหันมาศึกษาเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยโดยเฉพาะโขน แล้วท่านได้เริ่มเรียนกับครูพานัท โลหิตา เริ่มต้นจากบทบาท ยักษ์ต่างเมืองเช่น สัทธาสูร มุนพำ มังกรกัน แสงอาทิตย์ และต่อมาท่านได้รับบทบาทสำคัญก็คือทศกัณฐ์ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครชั้นสูงของโขน ทำให้ท่านมีชื่อเสียงในวงการมากขึ้น ต่อมาครูมัตลีคงประภาสหรือย่าหมัน ชักชวนให้เข้าสู่วงการกรมศิลปากร และได้เข้ารับราชการในปีพ.ศ. 2484 เริ่มจากข้าราชการวิสามัญ จนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นข้าราชการสามัญ ในปีพ.ศ. 2482 สไลด์ต่อไปนะครับก็จะเป็นการศึกษาของนายหยาดช้างทอง อย่างที่กล่าวไปตั้งแต่สไลด์ที่ 1 นั้นท่านเนี่ยจบ แค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เท่านั้น จากโรงเรียนวัดราชดาธิษฐาน ท่านเนี่ยไม่ได้เรียนสายสามัญต่อ แต่หันมาศึกษาศิลปะการแสดงด้านโขนโดยตรง โดยฝึกกับคุณครูพานัท โลหิตาจน ซึ่งเป็นศิษย์ของพญา พรหมาภิบาล แล้วต่อมาเนี่ยท่านได้ศึกษากับครูนาฏศิลป์ผู้ที่มีชื่อเสียงหลายท่านเลย เช่น หลวงวิลา ขออภัยครับ เช่น หลวงวิลาศ วงงาม แล้วก็อาหล่ำอินทรานัทและผู้หญิงแผ่วสนิทวงศ์เสนี จนกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และโดดเด่นในบทบาทโขน และเป็นผู้ ถ่ายทอดวิชาให้ลูกศิษย์รุ่นหลังอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับ สไลด์ที่ 4 สไลด์ที่ 4 จะพูดถึงรางวัลของนายหยัดช้างทองนะครับ รางวัลแรกของท่านเนี่ยคือศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์โขน ในปีพ.ศ. 2532 และท่านได้รับยกย่องว่ามีผลงานที่โดดเด่นในการแสดงบทบาทโขน เฉพาะบททศกัณฐ์นะครับ 2. ท่านได้มอบ หน้าที่ในการเป็นหน้าพาทย์องค์พระพิราพในปีพ.ศ. 2506 และยังเป็นหน้าพาทย์สำคัญที่สุดของนาฏศิลป์ของไทย และท่านยังถ่ายทอดท่ารำโดยตรงจาก นายธงภักดีให้ลูกศิษย์อีกด้วยนะครับ สไลด์ที่ 5 นะครับ ก็จะพูดถึงการจากไปของนายหยัดช้างทองนะครับ ท่านนะครับได้เสียชีวิตเมื่อปีพ.ศ. 2538 ตอนที่ท่านเสียท่านอายุได้ประมาณ 76 ปี สาเหตุการเสียชีวิตของท่านก็คือ โรคเนื้องอกในช่องท้อง หลังจากที่ท่านเสียเนี่ยท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการนาฏศิลป์ไทยมาอย่างยาวนานมากๆเลยนะครับ ทั้งในฐานะศิลปิน ผู้รำโขนชั้นเอก โดยเฉพาะบทบาททศกัณฐ์และในฐานะครูผู้ที่ถ่ายทอดท่ารำสำคัญ เช่น หน้าพาทย์องค์พิราพให้แก่ศิษย์รุ่นหลัง การจากไปของท่านถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการนาฏศิลป์ แล้วก็ในวงการโขนไทย แต่ผลงาน และ ขออภัยครับ และผลงานของท่านเนี่ยยังคงเป็นมรดกสำคัญที่สืบต่อ มาจนถึงรุ่นปัจจุบันครับ มาถึงสไลด์ที่ 6 กันแล้วนะครับ สไลด์ที่ 6 ก็จะพูดถึงนิสัยของท่านนะครับ ท่านเนี่ยเป็นศิลปินที่มีนิสัยเรียบง่าย อ่อนน้อมถ่อมตน ขยันและมุ่งมั่น โดยเฉพาะในด้านการฝึกฝนนาฏศิลป์ แม้การศึกษาสามัญจะมีแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เท่านั้น แต่ท่านยังมีความใฝ่รู้และตั้งใจ ในการเรียนโขนจนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินโขนผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากนี้ท่านยังมีความซื่อสัตย์ต่อศิลปะ และรักและขออภัยครับ รักและเคารพครูในวิชา และถือเป็นคนที่ใจเย็นอดทนและเข้มงวดในการฝึกสอน เฉพาะ ต้องการให้ศิษย์มีความถูกต้องตามแบบแผนดั้งเดิมที่ตัวเองตั้งไว้นะครับ
รไกล กูจะไป นครเอ่ยลง กลางเสร็จ เสด็จ ยุรยา จากอาจสุวรรณอันเล สุที่โท ทิพย์มา ธา รา สอดส่องอุรไทยสา ชน